อ่ะสวัสดีครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ว่าอบผ้าแล้วไม่แห้งนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้เครื่องอบผ้าในรูปแบบ condensing นะครับ condensing ที่เครื่องนำเข้าจากโปแลนด์นะครับ รู้ได้ไงว่าเครื่องของเราเป็นระบบ condensing นะครับ เปิดดูนะครับ เปิดดูของตัว condensing แผ่น condensing มันจะอยู่ ที่ตรงนี้นะ นี่คือระบบ condensing คือจะมีแผ่นควบแน่นอยู่ นะครับ ในบ้านเราเจอปัญหาบ่อยกรณีที่ลูกค้าอบผ้าไม่แห้งนะครับ อบผ้าไม่แห้งอันดับแรกก็เข้ามาดูที่ของตัวฟิลเตอร์นะครับ อบเสร็จต้องทำความสะอาดทุกครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ทำความสะอาด เราจะอบผ้าไม่แห้งนะครับ หรือทำความสะอาดแล้วอบผ้าก็ยังไม่แห้งนะครับ แนะนำตามที่ผมทำให้ดูนะ เปิดเครื่องมานะครับหมุนไปที่คำว่า extra dry extra dry เสร็จกดฟังก์ชันของตัว time กับ daily กับ สองตัวนะครับ กดคู่กันเลย daily นะครับ สัญลักษณ์จะขึ้น ซี โอ ศูนย์ขีดสามขีดนะครับ เรากดเลือกนะครับ สังเกตดู ตัวหนึ่งคือแห้งน้อยสุดนะครับ สอง คือแห้งปานกลาง สามคือแห้งมากสุดนะครับ กดคู่กันที่ของตัว time และ daily daily start นะครับ แล้วกดที่ปุ่ม start กดเลือกนะครับ ให้ขึ้นเป็นสามขีดนะ สามขีดนั่นคือแห้งที่สุด นะครับ แห้งที่สุดแล้ว เรากดซ้ำอีกทีหนึ่งให้กลับมาที่หน้าจอปกตินะครับ กดลำบากนิดนึง หรือไม่ก็เลื่อนเลยอ่า เครื่องก็ทำงานได้ปกติ